รายการ Lag Channel นะฮะ แล้ว
แหลก Channel
เอ้ยเดี๋ยว
กูตีมึงเลือดมึงลดไหม
แป๊บ
เครื่องค้างครับขณะนี้
ขณะนี้เครื่องค้างนะฮะ Two Star
อ้าวกดไม่ไปด้วยแมนยู แมนยูเอ๋ย
ชิปหายนะครับ มาครับหลุดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
ตกลงครับ กูตีมึง
อย่าตี ตีให้ตายไป
Left the game เดี๋ยวแม่งก็ join the game ไอ้เหี้ย
อ๋อยังว่า
มีคนเชื่อมต่อไหม
ไม่มีครับ
มีหนึ่งคน
มาแล้วฮะอโดเว้ยมึงไม่ตีกูให้ตายเลยตีตายดิ ให้ตาย กดที่ไปอ่ะให้ตาย ให้ตายดิ แม่งตีตาย เอาให้ตายดิแม่งตีตาย ตีเร็วดิบอกให้ตีให้ตาย
เอาไอ้สัตว์
แทนที่มึงจะทำดาบมาตีกู
กูไม่มีของ <laughs> ไอ้สัตว์
ไปตัดไม้ทำลายป่าดีกว่า ไม่ต้องตีแม่งแล้ว นะฮะท่านผู้ชมเอา จะไฟนะ มึงจะไฟกับกูเหรอครับ
มึงไม่ไฟไม่ไฟ พรุ่งนี้กูก็ไม่อยู่ ไม่อยู่ทั้งวันไม่ได้เรียนด้วย
ทำไม เดี๋ยวต้องไปทัศนศึกษาวันที่เฮียเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ
ไปทำค่ายเด็กน้อย ไม่ได้ไปทัศนศึกษา
เอากูเนี่ยจะไปฮะ
ใครบีบตามึงไปวันไหน
ไปวันไหนไม่รู้ยังไม่รู้เลย
ไปอยู่ไหน
เขาอาจจะไปไหนเขาดูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเขมร
โอ้ยเกิน
ไปหาสาวเขมรสาวเขมรสวยนะมึง
รถโคคุณ
เอ้ยมึงไม่ขุดไม้ตรงนี้อ่ะ
อ้าว
ทุบไม้ทุบไม้ต่อยไม้
นะครับท่านผู้ชม เราก็มีแขกรับเชิญนะฮะผมก็เลยลืมพูดชื่อนะฮะก็ใครครับ
KG Channel นะครับ
KG Channel ก็สามารถไป กด Subscribe Channel เขาได้นะฮะก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ Channel ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็น
มึงจะให้จริงไหมเนี่ย
ให้จริงดิฮะ
ดี Thank you
เกมไม่มีว่ะ มียัง
ฮะ
แต่งเกมผม
ฮะ
เท่านะอยู่เฉย อะเดอ แล้วเอ้ยไอ้ขินเวนนี่ อยู่เป็นที่อยู่
เอามึงขุดหาแร่กันไหม
เดี๋ยวหาแรงขุดเอาหินได้เฉย ขุดให้พี่แองมันพังแค่นั้นเอง
โอ้
ชม
รอโอ้กูตกลงว่าอี
ท่านผู้ชมก็อาจจะ
เฮ้ยมึงจะทำทางขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเรามีวิธี
เฮ้ยดิน
เดี๋ยวจะขุดหินกันก่อนนะครับท่านผู้ชม
กูจะขุดดิน มันจะเป็นทางปิดเลยนะเพื่อน
แล้วเสียงเกมคุณดังเกินนะฮะมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณก็ได้นะครับ
งั้นลดเหลือครึ่งนะ
เปิด โอ้ผมไม่ได้เปิดจนแบบ
เฮ้ย
ให้แค่ท่านผู้ชมได้ยินนะฮะเราก็ไม่ต้องได้ยินแม่งเลย
ท่านผู้ชมได้ยินไหม
ท่านผู้ชมได้ยิน
ถ้าไม่ได้ยินด่ามาเลยมั้ง
ผมเปิดประมาณนี้นะครับ ได้ยินก็แล้วแต่มึงอะ
อ้าวไอ้สัส กูวางตอนไหนวะเนี่ย
เอา อันนี้เป็นบิว5นะฮะไม่ใช่บิว4นะครับมันบั๊กนะครับ โมแจงนี่แม่งชอบลืมใส่ตัวเลขนะฮะ
อืมใช่ใช่ หมูแจงเหี้ย
ลืม เฉพาะ 0.14.0 นะครับที่ลืมใส่ตัวเลขนะฮะเวอร์ชันอื่นนี่แม่งใส่เปลี่ยนทุกตัวทุกบิวนะครับ
แล้วก็ ลืมบั๊กเข้าห้องด้วย
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เป็นบิว5ก็บั๊กแก้เข้าห้องก็
แก้แล้ว
แก้เรียบร้อยครับ จริงๆแม่งเข้าห้องไม่ได้นะฮะเข้าได้ทีเดียวนะครับ
มึงอัดกี่นาที
ก็สัก10 นาทีก็พอแล้วนะฮะ
กูก็สิเย้
แต่ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วมาเดี๋ยวให้ดูหน่อย4
ให้เด็กทำ
นาทีแล้วฮะ อีกประมาณ6 นาที นะครับท่านผู้ชม
กูน้อยกว่ามึงอีก เหลือ6เอ้ยเหลือ4 นาที
โอเคนะเดี๋ยวคุณกล้องเขาเหลือ4 นาทีนะครับ โอ้ย แอกพังอะโด
แอดไม้อะ
ต้องเดี๋ยวไปทำบิ๊กแอกเหล็กเอ้ยไม่ใช่
หิน
หินนะ
หิน เอ้ย
หินนะครับฟังดีๆนะฮะหิน
เออ หิน
ก็ทำดาบมาสักอัน
เอ้ยไปตีไก่ดีกว่า
ทำขวานฮะทำ
ไปตีหลีดีกว่าเอ้ยตก
pickaxe สักนิดชีวิตแจ่มใสนะฮะ
ไม่เชื่อ
ก็ map เก่าก็
กูตีไก่นัดเดียวจอด
ได้ reset เครื่องไปเรียบร้อยนะฮะก็ ไปล้างเครื่องมาใหม่นะครับไม่ map หายกันเลยทีเดียว มีเหมืองอยู่ตรงนี้นี่หว่า
ไหน
นี่ไง ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ไอสัตว์
เดินไปดู
เอ้ย เดินมาเจอเหล็กเลย
ก็บอกแล้วมันมีเหมืองก็ดู
เจอถ่านด้วย
เรามีที่ขุดหินครับเราต้องรีบขุดเหล็ก
กูขุดถ่านนะ
โอ้ยเมียนก้อนเดียวแม่งเฮ้ยขุดถ่านดีกว่าเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้โลกนี้นะฮะ
โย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 
เราขุดถ่านกันต่อไปนะครับ ถ่านนี่มีประโยชน์นะฮะอย่าดูถูกนะครับ
ถ่าน
ตอนนี้ซับก็อยู่ที่200 กว่าคน ถ้าเราได้ที่ pickaxe fortune นี่จะดีมากเลยนะฮะ
คืออะไร
ก็ขุดแร่สมมติขุดถ่านนี้ใช่ไหมมันถ้าขุดธรรมดามันจะได้แค่1 อันใช่ไหม แต่ถ้าเราได้ pickaxe fortune เรามีโอกาสได้ถึง4 อัน เดี๋ยวจะไปขุด
จิ้งจกจังไรไอสัตว์เอ้ย
เพชรขุด diamond ก็มีโอกาสได้เยอะนะฮะ
มึงคาบอะไรอยู่เนี่ย
ก็ craft torch ดีครับ
เดี๋ยวคาบมึง
โอ้ยแหลกๆโอเคฮะเลยละ แป๊บครับแป๊บ กดคลิปก็
อืมหมดครับ
วันนี้เป็นวันอะไรวะวันพุธนะครับ
เออวันพุธวันพุธ
ก็เดี๋ยวเราจะลงสักวันศุกร์แล้วกัน วันศุกร์นี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับ
เออใช่
อาจจะเป็นวันพฤหัสหรือศุกร์ก็ไม่แน่ใจ
ไม่งั้นก็ลงวันนี้แล้วไปดูคลิปพรุ่งตอนเช้าอ่ะเออ
ไปดูคลิปของ KG Channel ได้นะ ก็คลิปโปรโมทมีอยู่นะครับมีคลิปโปรโมท
คลิปโปรโมทของ ManYouGamer CH เออ
โปรโมท
ใช่ไหม
ถูกต้อง ManYouGamer Channel ได้ไปทำการเปลี่ยนชื่อ Channel เรียบร้อย ตอนนี้ก็มีคนกำลังทำ intro ให้ใหม่อยู่นะฮะ
ใครทำให้มึง
ก็เพื่อนครับ
เอาอีกแล้วไม่มีใครทำให้กูเลยเหรอ
intro นี้ได้มาเป็น10ฮะแต่แม่งก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีคนทำให้ฮะ เอาจริงๆมีคนทำให้
เฮ้ยลืมปิดไฟเออแม่งเอาสว่างสว่างแม่งเลย
มีคนทำให้จริงนะครับ intro ปก channel นี่คิดว่าจะทำให้ KG Channel อยู่นะฮะแต่ก็ไม่รู้ครับว่าวันไหนนะครับ กว่าผมจะโหลดโปรแกรมที่อะไรต่างๆนานา
ต่างๆนานาฮีหมาฮีแมว ใช่ไหมวะ
เยอะ จะออกทางไหนวะมันเหมืองตันหรอวะ เหมืองตันหรอวะ
ขุดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมาเนี่ยขุดทะลุทะลวงโลกแม่งเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงกูเอาที่ใส่นี้ก่อน
เอากำลังทำตกครับมันด้วยนะจ๊ะ ถูดทะลุ
เฮ้ยมึงมีไม้ไหม
มีนิดเดียว
ขอ
เฮ้ยถ่าน
กูขอไม้หน่อย
เอาไป2อันพอ เอาไป
ยังไม่ได้
เอาไม้นี้ไป
มันได้เหรอ
ได้ดิ
กูจะทำกล่องคราฟเลย
ได้ ก็ทำดิ
เออได้ได้ได้
ได้มาทุกชนิดแหละฮะไม้
หินจ้า หาจีหีจ้าเออ
ขุดเอ้ยเดี๋ยว
อืม
รู้สึกว่ามี ฐานให้เราขุดนะอุ้ยเหล็ก
อ่ะเจออีกแล้ว
เจอแล้วดิ ทำแล้วก็ขุดมาด้วยนะฮะ ทุบมาด้วยนะครับ
เฮ้ย
crafting table
อะไรครับฟินเทเบิล
ก็โต๊ะคราฟไงครับ
อืม มึงพูดภาษาไทยก็ได้ กูขุดถ่านอยู่เฮ้ยมึงขโมยถ่านกูไปหรือเปล่าวะ
เอาถูกต้องตอนนี้มีอยู่42ก้อน
พ่อมึงกูเหลือกูมีอยู่สองก้อน
คน ขุด
มึงรีบขุดไปไกล
เยอะเยอะมึงไม่ปักทอดกูปักเอง เยอะเอาขุดทอดแม่งไปตรงอื่นอีก
ๆเออ
ไม่กราฟิกได้เปิดหรือเปล่าวะ
อ๋อ
ไม่ได้เปิดว่ะเดี๋ยวเปิ
อย่าเสียงดังเอ็มเค
ดแป๊บโอเคครับเปิดกราฟิกสุดเรียบร้อยครับ
ไม่เชื่อได้ไหม
แล้วแต่ คุณกองนากรุณาเปิดกราฟิกด้วยนะ
กราฟิก
ให้ท่านผู้ชมแบบมองดีๆ ชัด ไม่ใช่ render นะฮะ render เดี๋ยวแม่ง lag ไหนดูดิ render แม่งปิดแม่งเลยโอเคกราฟิกเปิดไว้
ก็มึงเปิดให้กูตั้งนานแล้ว
เยี่ยม
อี
อะโดลืมก็ไม่ได้ เฮ้ย shovel เวนมาอยู่ในตรงนี้วะ
ไม่รู้ เฮ้ยโอ้ มันอัดเสร็จแล้วมันอัดเสร็จแล้ว
pickaxe จะพังแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยฮะ
เล่นต่อใช่ไหม
คลิปผมยังอยู่ได้อีก นาน พอสมควร
หืม อีกที มึงดูก่อนดีกว่า
เดี๋ยวดูหน่อยดิ
เอ้ย
ก็9 นาที 45 วิ
เดี๋ยวมึงเดินผ่านเหล็กไปเลย
โอเคฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับมาพบกันใหม่ part หน้าฮะ
เฮ้ย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยเหล็กเต็มเลยตรงเนี้ย
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นาย เฮ้ยเหล็กเยอะ